ครับพบกับน้องกล้วยหอมอีกแล้วนะครับผม เจ้ากล้วยหอมกินอ้อยนะครับเนาะ วันนี้ได้อ้อยมาครับ ให้เอาไปกินเลย กินได้อยู่บ่ นี่ครับ แม่กินอยู่นู่นครับ ฟังเสียงครับ ต้นจะแข็งหน่อยนะครับ ช้างน้อยยังกินไม่ได้นะครับต้องปอก เอาไปเล่นซะมากกว่า อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับ ตีหัวเจ้าของ โปก นี่ครับของกินเป็นของเล่นนะ ตีเอาหัวเจ้าของ ครับ เพชรเอาออกได้บ่เอ้า กล้วยหอมจะกินอ้อยแล้วครับ เอายัดใส่ปาก เดี๋ยว ครับเคี้ยวยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลิ้มรสความหวาน คุณแม่กินไม่มีเหลือครับผม ตอนนี้กินเก่งมากๆเลย เอาไปให้แม่ป่ะ ให้กินยังไงกินยังไง ตกแล้วตกแล้ว ตกแล้ว แม่เก็บไปกินทางนู้นนะครับ อ้อยเข้าปากช้างแล้วครับ เดี๋ยวไปทิ้งอยู่นู่นอีกเด้อเอามาให้แม่กินอ่ะ นี่แหละครับเขาเรียกอ้อยเข้าปากช้าง แซ่บบ่ ครับ หวานไหม เอาไปตีหัวเจ้าของครับตีหัวเจ้าของ นอนเล่นดีกว่ากินไม่ได้ โมโหโมโห นอนโชว์ครับนอนโชว์นี่ คุณแม่เก็บไปกินแล้วครับเรียบร้อย แล้วคันครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะ ทาแป้งก่อนครับทาแป้งก่อน เอ๊ะขาวจังเลย ครับ ช้างน้อยขี้เล่นนะครับ อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับผมขออนุญาตทาแป้งก่อน ดูครับ นอนเกือกนอนกิ้ง โอ้สวยจังเลยทาแป้งเสร็จแล้วครับ เอา ทาให้สะใจ ทาให้หนำใจครับ เออ พอแล้วบ่ หอมไหมไหนมาดูหอมไหมทาแป้งเสร็จหอมไหม สกปรก นี่คนสวยทาแป้งมาแล้วครับ คันอยู่ครับคันอยู่ คันอยู่ไหนบนสูงเป็นยังบนสูง บนสูง ไหนหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เป็นแล้วครับผม คันคันครับผม คันครับโชว์ตูดแล้วครับโชว์ตูด แม่ดูแม่ แม่ก็ทาแป้งของแม่ด้วยวะดิ ปะ ขอกินครับขอกิน เอาหญ้าให้กินก่อนนะครับ เอา นู่น หญ้าเขียวๆครับ นี่กินใช่ไหม ครับ โอ้ดูครับจับยัดใส่ปากโอ้โห ทำเหมือนตัวเองกินเก่งนะครับตอนนี้ ดูครับดูครับ เอาไปกัดเล่นนะครับกัดเล่น โอ้กินคำใหญ่แท้ อาละวาดแล้วครับอาละวาดแล้ว อารมณ์ดีครับผมอารมณ์ดี อาบน้ำตอนเช้าๆทาแป้งเสร็จแล้วครับ กินอาหารเช้ากันก่อนครับผม นานเอาไปทิ้งจ้อย ให้คุณแม่เก็บกินต่อครับ นี่ ตัวนั้นกินได้อยู่ตัวนั้นนะ เหนื่อยครับเหนื่อยไปกินนมแม่ก่อนครับเพิ่มพลังก่อนแป๊บหนึ่ง เพิ่มพลังเพิ่มพลัง อาหารเช้าของน้องกล้วยหอม กินได้บ่นั่น ครับ กินเก่งครับผมแต่กินไม่เยอะ ตัวสูงแล้วครับผมตอนนี้ กินนมสบายๆแล้วครับ ไม่ต้องยกขาหน้านะครับ ตอนคลิปน้องออกมาใหม่นะครับเวลากินนมทีต้องยกขาหน้าขึ้นนะ หลังต้องถึงดินครับตอนนี้สูงแล้วจ้า อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่เธอ ฮะ ทาแป้งอะไรสกปรกฮะ เข้าไปเลยเข้าไปดอก เธอจะทำร้ายฉันเข้าไปดอก ร้ายกินนมยังไงดูครับเลอะ เลอะ เลอะ กินนมยังไงเลอะเต็มปากเออ เอาดูครับจะเอาเข้าไปให้ได้เอา เอาเพื่อนเล่นบ่ ภาษาเด็กน้อยนะครับเดี๋ยวดู เอา ไปเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อควานด้วยนะครับผมฝากช่องน้องกล้วยหอมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บุญชุงนะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าครับ